สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ ทั้ง สิบสอง ราศี อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่าน นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นดวงชะตาหลายคนก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ ดาวสามผู้ยิ่งใหญ่ย้ายราศีในเดือนพฤษภาคมนะครับ พอโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางคนก็มีปัญหาอุปสรรคนะครับ บางคนก็สมหวังบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุญนำพาวาสนาส่งนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะ แล้วพอจังหวะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม นะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงก่อนเดือนมิถุนายน หลายคนนะครับ ทุกดวงชะตาคุณมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทาง นะครับ ในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง ช่องทางโอกาสลู่ทางต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเบื้องพื้นดวงชะตาของคุณจรมาดี ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะจรไม่ดี เกิดอุปสรรคปัญหาเสียเพื่อนเสียมิตร ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ดวงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็จะบอกให้คุณไปโดยละเอียดยาวๆไปไปเป็นปีเลยนะครับ นะ พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับ อิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้ก็จะมีดาวโยกย้ายราศีนะครับ ดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์นี้จะย้ายตำแหน่งเป็นประเป็นอุจจาภิมุขในวันที่สองมิถุนายนหกแปด เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที นะครับ เพราะฉะนั้นดาวย้ายก็มาอยู่ราศีเมษ นะครับ ก็จะเล็งชาวลัคนาราศีตุลโดยตำแหน่ง นะครับ เป็นประเป็นอุจจาภิมุข ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ พุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วครับ เสิร์ชเร็วเป็นผลดีเพราะเป็นเกษตร ตั้งแต่วันที่สามมิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เที่ยงคืน สามสิบห้า นาที พุธนี้ก็เข้าสู่ราศีเมถุน กลับเข้าบ้านจะมีความมั่นคง นะครับ พอวันที่ ดาวต่อมาก็คือดาวอังคาร อังคารนี้จะย้ายราศีเดินเป็นปกติ สี่สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวย้ายช่วงเวลาตีห้าสี่สิบหกนาทีนะครับ ตำแหน่งอังคารเป็นอังคารยอดขุนพล นะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์ย้ายราศีวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีย้ายเข้าสู่ ราศีเมถุนนะครับ ตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ดาวสามดวงนี้อยู่ด้วยกัน ส่งผลดีในดวงชะตา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม นะครับ นู่นนี่นั่นมีโอกาสในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี นะ ต่อมาอิทธิพลดาวพุธจะเดินมน นะครับ พุธเดินมนหมายถึงน้ำจะน้อย พุธมนเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด เวลาตีหนึ่งห้านาทีพุธนี้มนเข้าสู่ราศีกรกฎ อยู่ในเรือนพระจันทร์ ดาวพุธในเรือนพระจันทร์ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์นะ เอ่อ ก็มีโอกาสที่จะมีเสน่ห์นะครับ ในช่วงระยะเวลานี้นะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตานี่คือการเปลี่ยนแปลงโคจรของดวงดาวตามราศีจักร นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาจีนนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไป เข้าสู่เดือนม้า เป็นหยิมโง่นะครับ เป็นม้าน้ำนะ น้ำหยิมคือน้ำใหญ่น้ำในมหาสมุทรนะครับ โง่คือม้าเป็นธาตุไฟ นะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับ คนที่จะส่งผลดีกับ กับดวงชะตาก็คือคนธาตุน้ำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหยิมหรือน้ำกุ่ย นะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จการติดต่อสื่อสารต่างๆนานา จะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ในดวงชะตา ในเดือนนี้คนปีมะเมีย ปีมะแม่นะครับ จะมีความสุขแบบเพื่อนถูกใจ นะครับ คนปีมะเมียปีขานจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนที่เกิดในปีขาน นะ คนปีมะเมียปีจอเนี่ยจะมีการติดต่อธุระทางด้านการเงินที่ดี นะครับ คนปีมะเมียปีชวดก็อาจจะมีความวุ่นวายใจ นะ เพราะในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ต่างเวลากันนะครับ ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในดวงเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ทิศที่ห้ามขุดเจาะก็คือทิศเหนือ นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นห้ามทุบขุดเจาะ เพราะไปกระทบซาสัวนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะก็จะมี เรื่องราวทางด้านการบ้านการเมืองที่สำคัญใช่ไหม เอ่อ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ ในเรื่องของชั้น สิบสี่ นะ เอ่อ คุณก็ไปหาฟังกันได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านผู้พิพากษาขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นสำคัญนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ในเดือนนี้นะครับ ก็ฝากหน่อยนึงนะ เอ่อ ก็คุณทักษิณก็ในวันที่ สิบสาม ให้ใส่สีเขียวนะครับ เอ่อ ให้คุณทักษิณเนี่ยใส่สีเขียวในวันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นด้วยดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ เชื่อมั่นว่าศาลเนี่ยนะครับ จะให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเป็นอย่างดีนะครับ เข้าสู่เดือนมิถุนาเนี่ยนะ มันจะมีความวุ่นวายมาก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ เออ ฝ่ายหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเถียงกันไปเถียงกันมาไม่จบสิ้นนะ เออ คุณทักษิณก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ นะ ก็อยู่สู้ไปครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับ ก็สู้ๆไปครับ และอย่าลืมใส่เสื้อสีเขียวในวันนั้นนะครับ เออ นะ เออ พูดเท่านี้แหละ <laughs> นะ อันนี้มาต่อนะครับ ดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่ดาวสามผู้ยิ่งใหญ่ย้ายราศีเรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวพระราหูดาวพฤหัสดาวพระเสาร์ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางนะครับ เพราะฉะนั้นจากดาวพฤหัสบดีในดวงเป็นสิงหเกณฑ์คุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ หรือความมรณะนำโชคลาภมาให้ และดวงชะตาคุณเนี่ยบุตรบริวารก็จะนำโชคลาภมาให้ด้วยนะครับ ในดวงชะตา อิทธิพลจากดาวพระราหูมาเล็งลัคนาคุณนะครับ ราหูเป็นเกษตร แล้วก็เป็นพินทุบาท ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของความรักอย่างที่บอกเนี่ยต้องระวังอย่าลุ่มหลงมัวเมามากจนเกินไปนะครับ เพราะดาวนี้จะส่งผลเสียทั้งตัวคุณและคู่ของคุณ มักจะหลงไหลมันก็ไปตามอารมณ์ไง มัวเมาให้ทายราหู แต่ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมตลอดคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ต่างๆ คนที่มีคู่ครองเป็นคนไทยด้วยกันต้องระวังการเลิกราหย่าร้าง อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันจะดีที่สุด แต่ถ้าคุณมีคู่เป็นคนต่างชาติ หมายถึงชาตินี้ไม่ชาติหน้านะ ไม่มีปัญหาใดๆ จะราบรื่นด้วยดี ของชาวราศีสิงห์ คนสิงห์ก็มีโอกาสได้คู่ต่างชาตินะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ และดาวพระเสาร์ไปเป็นมรณะ คุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายปวดข้อ ลำไส้ภูมิแพ้เป็นเกาต์ อย่ากินไก่มากจนเกินไปนะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะความอดทนมักจะมีน้อยแต่ในช่วงระยะเวลานี้ประมาณสามเดือนกว่าไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม นะดวงชะตาคุณอริมรณะเขาเรียกว่าเป็นดวงกินศัตรูช่วงหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็คนสิงห์ก็ พยายามทำแต่สิ่งที่ดีถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้จะดีที่สุดนะถ้าชาวราศีสิงห์คุณรักษาศีลธรรมห้าข้อคุณจะเจริญแต่ถ้าคุณไม่รักษาศีลห้าข้อดวงชะตาคุณจะตกต่ำไปตลอดหนึ่งปีนี้ของชาวราศีสิงห์ในดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยเพราะคุณดวงชะตามีเกณฑ์การความรักที่จะแตกแยกในปีนี้ของชาวราศีสิงห์นะครับ มาพูดถึงดาวดวงแรกซึ่งจะโคจรย้ายราศีก่อนก็คือดาวพระศุกร์ดวงชะตาคุณอิทธิพลดาวศุกร์เนี่ย ย้ายวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีศุกร์เข้าสู่ภพสู่พระ สู่พระคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาและมีความสุข ในครอบครัว ศุกร์เป็นประอุจจาภิมุข นะครับคิดอะไรได้ยาวไกลคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ ในดวงชะตาในเรื่องของการงานคนราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง งานถ้าคุณได้มันก็สามารถต่อยอดไปอนาคตได้ด้วยเช่นกัน นะครับและรวมถึงเพื่อนฝูงและสังคมสนับสนุนส่งเสริมด้วยอีกต่างหาก นะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาดาวพุธนี้จะเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีพุธนี้เสริฐเข้าสู่ภพลาภะเป็นเกษตรหมายถึงลาภะเป็นเกษตรคุณจะได้โชคลาภเป็นกอบเป็นกำมากมาย ในดวงชะตา นะครับการเงินก็ได้โชคลาภเงินดีไม่มีปัญหา นะครับเงินที่คุณลงทุนไปไงการเงินเป็นบ่อเกิดในเรื่องของลาภและผลประโยชน์ลงทุนลงทุนไปแล้วมันก็จะมีกับได้แต่ได้ไม่เสียในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้และเลขสี่จะนำโชคลาภให้กับคุณ กับห้านะครับห้า สี่ ห้าได้ในช่วงนี้นะ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคาร ย้ายราศีเนี่ยสำคัญมากดวงคุณจะลูกผีลูกคนก็ช่วงนี้แหละ ดวงชะตาคุณนะอิทธิพลดาวศุกร์ อังคารย้ายหกมิถุนายนหกแปด ตีห้าสี่สิบหก นะ ย้ายมาทับกุมลัคนาเป็นอังคารยอดขุนพล ดวงชะตาชาวราศีสิงห์หลายคนถ้าคุณได้ตำแหน่งดวงดาวแบบนี้นะ ดวงคุณมักจะมีแรงดึงดูดจากดวงดาวเวลาคุณเดินทางไปแห่งหนตำบลไหนก็ตามมักจะมีคน มองตามคุณ นะครับมองตามคุณก็คือมีเซนมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดถ้าเป็นผู้ผู้ชายก็จะเหมือนกับ กับนักรบสง่างามอะไรเงี้ยนะครับเอ่อสง่าถ้าเป็นผู้หญิงก็มีเสน่ห์ดีในดวงชะตานะแต่อังคารเป็นเอางี้สู่พระกุมรักดวงคุณจะมีความสำเร็จก่อน มีความสำเร็จเข้ามานู่นนี่นั่นที่ดีในดวงชะตาก็ว่าไปก็ดี นะครับแล้วดวงคุณพันธุกุมรักหมายถึงจะมีโอกาสมีบ้านมีรถก็ได้และรวมถึงญาติพี่น้องมีเกณฑ์การไปมาหาสู่หมายถึงญาติพี่น้องมาหาคุณนั่นแหละ เรื่อยๆในช่วงสี่สิบห้าวันนี้นะครับ และที่สำคัญที่บอกเนี่ยอังคารเล็งอะไร ราหูอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา <laughs> ทั้งคู่เอาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับศีลธรรมในจิตใจของตัวของคุณเอง อย่ามัวเมาหลงไหลมากจนเกินไปจะลูกผีลูกคนก็เท่านี้แหละในดวงชะตาของคุณ นะเออเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่นะชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับราศีสิงห์คุณในช่วงนี้เป็นคนที่พูดจาตรงขวานผ่าซาก นะครับในเรื่องของการเรียนรู้ระบบกลไกวิชาความรู้ต่างๆคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วของชาวราศีสิงห์และในช่วงนี้คุณก็จะมีความขยันเป็นดีขยันเป็นอย่างดีแต่ความอดทนมักจะมีน้อยของชาวราศี สิงห์นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลย นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ย้ายราศีวันที่สิบห้ามิถุนายนหกแปดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ย้ายเข้าสู่ภพลาภะ นะครับตำแหน่งเป็นราชาโชค ในดวงชะตาคุณมีโอกาสได้โชคลาภก้อนโต ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ตนุลาภะหมายถึงตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภจำไว้คนสิงห์ช่วงหนึ่งเดือนนี้ อย่าคิดทุกข์เศร้าหมอง คิดให้มีความสุขดวงคุณจะเปิดแต่ถ้าคุณคิดทุกข์เศร้าหมองดวงปิดคุณก็ปิดดวงชะตาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นหาสิ่งที่ดีเข้ามาคุณจะมีโชคอยู่แล้ว เลขหนึ่งจะนำโชคลาภมาให้กับคุณ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเลขหนึ่ง สี่ ห้าในช่วงนี้ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับเดี๋ยวหิวกินโกปีก่อน โอ้ย เดี๋ยวก่อน มันหมดแล้วละ <coughs> พูดจนคอแหบคอแห้งนะหนูหนูคอแหบคอแห้งไอ้ขอหนู เจียจุ้ยก่อนนะโกปีหมดแล้วนึกว่าเจียจุ้ยก่อนนะอืมแป๊บนึงแป๊บนึงจ้า อืม หนูขอ กินน้ำก่อนนะเออเจียจุ้ยเจียจุ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบเจียจุ้ย นะ เจียปึงกินข้าวเจียมวย <laughs> นะกินก็ต้มก็ว่าไปนะ อืม อืม โอเค <coughs> นะ พูดถึงดาวอาทิตย์ไปแล้วต่อมานะครับเออดาวอาทิตย์ร่วมลาภะพฤหัส คนราศีสิงห์ผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูสนับสนุนชาวราศี สิงห์เป็นอย่างดีนะครับเออถ้าดาวคุณไม่เสียนะ ต่อมามาพูดถึงดาวพุธ ดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพุธจะย้ายราศีอาพุธมนนะครับ ดาวดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็ณจังงังบ้างณจังงังคือไม่รู้จะเดินไปจังไดในดวงชะตา เพราะฉะนั้นดาวพุธมนวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีหนึ่งห้านาทีพุธมนไหนมนมนมาไหนมนมากรกฎ <laughs> นะเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยโชคลาภมีเข้ามามักเก็บไม่ค่อยอยู่ ระวังคำพูดเอกสารสัญญาต่างๆช่วงนี้คุณ มักจะพูดแรงแต่บางทีพูดตัวเลขอะไรละลอยมามักจะแม่น นะครับและดวงชะตาคุณในช่วงนี้กระดุมพระวินาศเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเกณฑ์การรายจ่ายรับๆจ่ายเงินใต้โต๊ะอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็จ่ายไปนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ดวงชะตาก็คือ จ่ายเงินนะครับมาจองคิวดูดวงชะตาอาจารย์เป็นการแก้ดวงชะตาแล้วและดวงชะตาคุณก็จะดีขึ้นของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในดวงชะตาของคุณนะเอออันนี้ดีที่สุดนะ <laughs> แหมต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ดวงชะตาคุณเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่ายสองโมงสามสิบเก้านาทีนะครับพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ ราศีพิจิก ดีครับเพ็ญพันธุได้ให้คุณต่อเจ้าชะตา โชคลาภเงินทอง ก็ว่าไป นะครับต่อมาพระจันทร์จะดับ พระจันทร์จะดับวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนหกแปดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระจันทร์ดับอยู่ที่ ราศีเมถุน ลาภะเรื่องลาภและผลประโยชน์การเสี่ยงโชคลาภต่างๆนานาช่วงนี้ระวังนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆไม่ต้องไปเสี่ยงโชคมัน เออแค่วันเดียวครับ <laughs> มันจะได้ไม่เสียนะนะ นะอย่ามาพูดถึงในเรื่องของคำพยากรณ์เพิ่มเติมของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ เออราศีสิงห์ก็เป็นราศี เดียวซึ่งดื้อที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าดื้อมากจนเกินไปนะ พยายามนะครับเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่อบรมสั่งสอนเชื่อฟังพ่อแม่เข้าไว้ดีที่สุด นะอย่าดื้ออย่าซนนะครับ อันนี้เพราะในดวงชะตาคุณในช่วงนี้เนี่ยนะ ต้องบอกว่าให้ระวังในเรื่องการสูญเสียพลัดพราก นะครับให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บนิดนึง ของชาวราศีสิงห์การเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในเรื่องของความรักยังไม่ค่อยจริงจังมากมายนัก นะครับรู้สึกว่ายังทีเล่นทีจริงเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเอาเวลาไปทำในเรื่องของการงานจะดีที่สุด นะครับหาเงินหาทองเข้ามาจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์นะครับ โอเคเพราะมาพูดถึงในเรื่องของดาวการโคจรของดวงดาวนะถ้าเฉพาะดาวประจำตัวของสิงห์เนี่ยนะ คุณสิงห์เนี่ยนะ ก็ปื๊ด วันที่หนึ่ง ถึงสามมีโอกาสเซ็นสัญญาต่างๆนานาทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัย คุณจะมีมีความมั่นคงที่ดี นะครับสี่ถึงเจ็ดก็มีรายจ่าย วันที่แปดนะ เอางี้แปดยาวไปจนถึงฟ้าวันที่ยี่สิบเอ็ด มี ดวงชะตาคุณจะอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นที่มักเคลื่อนไหวตลอดเดี๋ยวไปนู่นมานี่มานั่นพบปะคนเยอะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างในช่วงนี้ถือว่าจะมีเสน่ห์ดีของชาวราศีสิงห์ นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสอง ยาวไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ให้คุณติดต่อกับเพศตรงกันข้ามเข้าไว้จะดีที่สุดจะให้คุณต่อเจ้าชะตาเช่นถ้าคุณเป็นผู้ชายติดต่อผู้หญิงจะมี จะดีในดวงเรื่องงานการต่างๆถ้าคนถ้าคุณเป็นผู้หญิงให้ติดต่อผู้ชายจะดีเรื่องงานการต่างๆของชาวราศีสิงห์นะครับ โอเคครบแล้วในดวงชะตาคุณนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ